สรุปความก็คือว่าต้นเหตุของอกุศลกรรมความชั่วนั้น นะก็คือ โลภะ โทสะโมหะอันนี้เป็นต้นเหตุของความชั่วของกรรมชั่ว นะโลภะโทสะโมหะ ส่วนต้นเหตุของความกุศลกรรมนะคือความดี ก็คืออโลภะ อโทสะ อโมหะ นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้น เวลาเราทำอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะตรวจสอบการกระทำของเราเนี่ย พฤติกรรมที่เราทำลงไปทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตามเนี่ย มันเป็นบุญกุศล หรือมันเป็นบาป มันมีคุณหรือมันมีโทษเนี่ย ดูที่ไหน ดูที่ต้นเหตุ ดูที่รากเหง้าของมัน สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันทำมาเพราะอะไร โลภะโทสะโมหะ หรือทำเพราะอโลภะอโทสะอโมหะ นะความหมายยังไม่อธิบาย พูดโดยรวมก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้นะทรงอธิบายขยายความเป็นพุทธดำรัสของพระองค์เนี่ย เมื่อทรงแสดง ต้นเหตุของอกุศลกรรมความชั่วแล้วว่าโลภะโทสะโมหะนั้นเป็นต้นเหตุของความชั่ว พระองค์ อธิบายขยายความต่อไปว่า กรรมใด นะ กรรมใดโลภะปะกตัง ทำ เพราะความโลภ โลภชัง เกิดมาจากความโลภ โลภนิทานัง มีความโลภเป็นต้นเหตุ โลภะสมุติยังมีความโลภเป็นแดนเกิด ก็ดี กรรมใด โทสะปกตังทำเพราะโทสะ โทสะชังเกิดมาจากโทสะ โทสะนิทานังมีโทสะเป็นต้นเหตุโทสะสมุติยังมีโทสะเป็นแดนเกิดก็ดี กรรมใดโมหะปกตัง ทำเพราะโมหะ โมหะชังเกิดมาจากโมหะโมหะนิทานังมีโมหะเป็นแดนเป็นต้นเหตุโมหะสมุติยังมีโมหะเป็นแดนเกิดนะ สรุปความก็คือว่ากรรมใดก็ตาม มีโลภะมีโทสะมีโมหะเนี่ย คือทำมาจากทำเพราะโลภะโทสะโมหะมีโลภะโทสะโมหะ เกิดมาจากโลภะโทสะโมหะมีโลภะโทสะโมหะเป็นแดนเกิด หรือมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้นเหตุ กรรมทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า อกุศลังเป็นอกุศลเป็นความไม่ดี นะอันนี้โยมจำไว้เลย อกุศลังเป็นอกุศลเป็นความไม่ดีเป็นอกุศล สาวัชชัง เป็นกรรมที่มีโทษ ทุกขวิปากัง มีความทุกข์เป็นผล นะ คือถ้ากรรมที่เกิดมาจากความ โลภะโทสะโมหะนั้นกรรมทั้งหมดนั้นเป็นความชั่วเป็นอกุศล แล้ว ทุกขวิปากังก็คือมีความทุกข์เป็นวิบากมีความทุกข์เป็นผล คือผลบั้นปลายนั้นต้องเป็นความทุกข์แน่นอนไม่ใช่ความสุขนี่คือ พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงแสดงต่อไปว่า ตังกัมมนิโรธายะสังวัตติตังกัมมสมุทยายะสังวัตติ กรรมนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความ เกิดแห่งกรรม กรรมนั้นเป็นไปเพื่อความเกิดแห่งกรรมณตังกัมม นิโรธายะสังวัตติกรรมนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความดับกรรม ถ้ากรรมประเภทนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นไปเพื่อความเกิดแห่งกรรมหมายความว่าเป็นกรรมต่อกรรม กรรมต่อกรรม นะอันนี้เป็นฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งที่ตรัสบอกว่า ต้นเหตุของ กรรมอีกประเภทหนึ่งก็คือกุศลกรรมความดีนั้น ก็คืออโลภะ อโทสะอโมหะ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่าอย่างไง อธิบายว่าอาตมาสรุปเลยกันแล้วกันว่า กรรมใด ที่ทำเพราะ อโลภะ มีอะด้วยนะเมื่อกี้โลภะโทสะโมหะแต่ตรงนี้มีอะปฏิเสธด้วยก็คือไม่ใช่โลภะไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะนะกรรมใดที่ทำเพราะอโลภะ อโทสะอโมหะ เกิดมาจากอโลภะอโทสะอโมหะก็คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงเนี่ย มีอโลภะอโทสะอโมหะ เป็นต้นเหตุ มีอโลภะอโทสะอโมหะเป็นแดนเกิด กรรมนั้นทั้งหมด กุศลังเป็นกุศลเป็นความดี อนวัชชัง ไม่มีโทษ สุขวิปากัง มีความสุขเป็นวิบากมีความสุขเป็นผล หรือว่ามีวิบากเป็นความสุขนั่นเอง ตังกัมมนิโรธายะสังวัตติ กรรมนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความ ดับกรรมณตัง กัมมะสมุทยายะสังวัตติไม่เป็นไปเพื่อความเกิดแห่งกรรม เพราะฉะนั้นกรรมฝ่ายนี้เนี่ย ต้นเหตุฝ่ายนี้พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า เป็นกรรมที่ ตัดกรรม เป็นกรรมที่ดับกรรม ฝ่ายแรก ประเภทกรรมต่อกรรม ฝ่ายหลัง กรรมตัดกรรมหรือกรรมดับกรรมนั่นเอง นะนี่เป็นสองฝ่ายนะ ญาติโยมก็สรุปเอาง่ายๆก็แล้วกันว่า ต้นเหตุของกรรมความดีของกุศลกรรมความดีนั้นก็คือ คืออโลภะอโทสะอโมหะ ต้นเหตุของ อกุศลกรรมความชั่วนั้นก็คือโลภะโทสะ โมหะ